สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้กับหมอไอนะคะ ในคลิปหัวข้อ random ที่ว่านะคะ ท่านพ่อพญายมราชนะคะ อยากบอกให้คุณทำบุญอะไรก่อนที่คุณจะสิ้นอายุขัยในภพชาติที่เกิดเป็นมนุษย์นี้ ถ้าทุกคนเห็นในภาพนี้มีเทียนหยดนะคะ เนื่องจากว่าหมอไอได้ทำการ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็เอาเทียนหยดลงไปที่หน้าไพ่ทุกอันนะคะที่เห็นอยู่ เพื่อที่เป็นการสื่อสารกับท่านนะคะ ท่านก็มาสื่ออย่างหน้าไพ่เนาะ ว่าอยากให้คุณทำบุญอะไรก่อนที่จะหมดอายุขัยในภพของโลกมนุษย์นี้ ถ้าคุณเชื่อคุณทำหมอไอบอกก่อนนะคะว่าถ้าคุณเชื่อคุณทำตาม ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่ต้องทำตาม เพราะว่าหมอไอเนี่ยมีหน้าที่แค่ส่งสารให้ท่านเฉยๆนะคะ แล้วนี่เป็นสารจากท่านส่งตรงมายังหมอไอส่งตรงมายังหมอไอหมอไอเป็นสื่อกลางให้เฉยๆนะคะ ผ่านทางหน้าไพ่เนาะท่านบอกว่าอยากให้คุณนั้นก่อนจะหมดสิ้นอายุขัย ในภพนี้ท่านบอกอยากให้คุณนั้นทำความดีให้มากๆ อย่าหลงผิด อย่าติดอยู่กับตัณหาและราคะ เกี่ยวกับเรื่องชีวิตเรื่องคู่ครอง หรือความรักอะไรก็แล้วแต่ อย่าหลงผิด ท่านบอกว่าอย่าเดินทางผิด ไม่งั้นชีวิตของคุณ จะทำให้คุณน่ะ จะต้องไปชดใช้วิบากกรรมในนรก ถ้าคุณไม่เชื่อ ถ้าคุณผิดศีลข้อที่3เมื่อไหร่ คุณจะต้องชดใช้มันอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นมาถึง ท่านบอกว่าเวลานั้นคุณยังมีเวลาอยู่ เพราะว่าในไพ่ขึ้นมาเรื่องคู่ คุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ ท่านบอกว่าสำหรับคนที่ทำดีแล้วคือดีแล้ว ถ้าคุณมีครอบครัว ขอให้คุณรักครอบครัวของคุณให้ซื่อสัตย์ต่อสามีและภรรยาของคุณให้ดี เพราะในไพ่เรื่องคู่ขึ้นมาเยอะมากๆ แล้วก็มีเรื่องกิเลสขึ้นมา ท่านบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่เชื่อ ไม่เป็นไร วันนี้คุณยังมีบุญอยู่มาก แต่วันหน้า ถ้าคุณยังไม่หยุดที่จะทำการสิ่งไม่ดีหรือทำผิดศีลอยู่ อันนี้ท่านมาเตือน ถ้าบางคนในนี้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ บางคนคุณยังทำผิดศีลอยู่ คุณคิดว่าการคุยเล็กคุยน้อยไม่เป็นอะไร หรือแอบคุยกับใครบางคนก็ตาม คุณคิดว่ามันไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่บุญของคุณหมดลง แล้วกรรมของคุณจะส่งผล แล้วคุณไม่เพิ่มบุญนั่นแหละ คุณจะต้องเจอคำพิพากษาจากท่านในนรกอย่างแน่นอน คุณจะได้พบท่านอย่างแน่นอน ท่านบอกมาแบบนี้ ถ้าคุณยังไม่หยุด แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ทำต่อไปได้เลย แต่ในไพ่บอกมาว่าถ้าคุณยังไม่หยุดทำในการผิดศีลข้อที่3คุณจะต้องพบกับหายนะในไม่ช้านี้ เพราะว่าบุญของคุณใกล้จะหมดแล้ว ในไพ่ขึ้นมาพลังบุญหมด เพราะว่ามีเจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวอยู่ คุณรู้ไหมว่าการทำผิดศีลข้อที่3มันร้ายแรงมาก คุณอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือการผิดศีลอย่างหนึ่ง ศีลทั้ง5ข้อศีลข้อที่ไหนแรงที่สุดก็ต้องบอกกันนะคะว่าเป็นข้อที่3เรื่องคู่มันขึ้นมาเยอะมากทุกคนเห็นไหมมันมีไพ่แต่งงานไพ่กิเลสแล้วก็มีไพ่เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เป็นการชี้ทางวันนี้ท่านบอกว่าคุณเลือกเอาว่าคุณจะเลือกทำสิ่งจะทำในสิ่งที่ถูกหรือว่าสิ่งที่ผิดถ้าคุณเลือกในสิ่งที่ถูกคุณจงเดินในทางที่ถูกต้องถ้าคุณเลือกสิ่งที่ผิด คุณก็ต้องรับผลของมันอย่างแน่นอน ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมได้บาปก็ล้างไม่ได้นอกจากคุณจะต้องทำบุญหนีบาป แล้วก็ อยากให้คุณนั้นอยากขึ้นสวรรค์ก็อยากให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเด็กเยอะๆนะคะทำบุญกับพวกเด็กกำพร้าก็ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรเป็นเกี่ยวกับเด็กนะเป็นวิบากกรรมเกี่ยวกับเด็กท่านบอกมาคุณมีดวงวิญญาณบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเด็กติดตามตัวคุณอยู่ แล้วท่านบอกมาอีกว่าเวลาทำบุญเนี่ย ท่านบอกว่าก่อนจะหมดสิ้นอายุขัยเนี่ยให้คุณทำบุญเนี่ยร่วมสร้าง พระเจดีย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาคุณอย่าไปฟังอย่าไปอะไรก็แล้วแต่คุณอย่ามีอคติคุณอาจจะเคยได้ยินข่าวตรงที่ว่า ข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแต่ท่านบอกมาว่า อะไรจะเกิดก็ตาม กับศาสนาของเราแต่คุณจะต้องยึดมั่นถือมั่นในการทำคุณงามความดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คุณไม่ต้องกลัวหรอกคนที่เขาทำชั่วแล้วทำไมเขายังได้ดีเพราะว่าบุญของเขายังเยอะอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่วิบากกรรมถ้าเมื่อไหร่ที่บุญหมดลงแล้วไม่สร้างบุญใหม่เพิ่มวิบากกรรมตามทันเขาจะต้องได้รับผลแห่งกรรมอย่างแน่นอนคุณไม่ต้องกังวล แต่ท่านมาเตือนนะเรื่องการทำผิดศีลข้อที่3ท่านไม่อยากให้คุณทำผิดไปมากกว่านี้ถ้าตอนนี้คุณฟังคลิปนี้อยู่แล้วคุณผ่านมาเจอคุณจงรู้ไว้ว่าคุณยังมีบุญคุณยังมีบุญอยู่ท่านถึงมาเตือนคุณถ้าคุณไม่เชื่อสิ่งที่หมอไอพูดแล้วคุณคิดว่าหมอไอพูดเฉยๆมันไม่ใช่เรื่องจริงที่ท่านสื่อมาก็แล้วแต่คุณแต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคุณก็ต้องรับผลของกรรมนั้นเพราะนี่หมอไอได้มาเตือนแล้วแค่นั้นเอง หมอไอเป็นเพียงแค่ผู้ที่ส่งสารให้กับคุณเท่านั้นให้กับท่านพ่อพระยายมราชแค่นั้นเองท่านบอกว่าตอนนี้ในท่านตอนนี้คุณรู้ไหมว่าในนรกภูมิมีคนที่ผิดศีลข้อนี้เยอะมากๆแล้วต้องไปลงในชดใช้กรรมในนรกเนี่ยเยอะมากๆเวลาเนี้ยนรกกำลังร้อนร้อนระอุเหมือนเปลวไฟเพราะเมื่อกี้หมอไอได้หยดเทียนลงไป ร้อนมากๆคนทำชั่วมันเยอะคนทำดีมันน้อยเพราะฉะนั้นแล้วว่าการป้องกันไม่ให้ตกนรกหรือว่าไม่ต้องหรือว่าท่านบอกว่าท่านไม่อยากมานั่งพิพากษาคุณในวันนั้นท่านบอกว่าวันนี้ท่านอยากเห็นคุณเป็นคนดีเพราะเนื้อแท้ของคุณนั้นคุณยังเป็นคนดีอยู่คุณอย่าทำความชั่วแค่นั้นเองจงตั้งใจรักษาศีลห้าอยากมีชีวิตคู่ครองที่ดีก็จงรักคู่ครองให้มากๆซื่อสัตย์อย่าคิดว่าทำอะไรแล้วคนอื่นเขาไม่รู้ฟ้าดินเขาเห็นเทวดาเขาเห็นไม่มีใครเขาอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้ในสิ่งที่ตนทำอะไรอยู่บางคนเขาเห็นเขารู้แต่เขาไม่พูดแค่นั้นเองนะ แล้วก็ ท่านก็บอกมาว่าทำอะไรอ่ะรู้ดีอยู่แก่ใจจงเป็นคนซื่อตรงและซื่อสัตย์แล้วต่อไปในภายภาคหน้าจะได้ดีแล้วก็อยากให้ทำบุญเลยเน้นๆก็คือทำบุญเกี่ยวกับการรักษาศีลจงรักษาศีลห้าให้ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้ารักษาศีลห้าได้ ไม่ผิดศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่3และเจ้าเป็นคนดีเจ้าทำแต่ความดีนะ เจ้าไม่ต้องมาผ่านสำนักพญายมราชแล้วทำแต่ความดีไปเรื่อยๆคือรักษาศีลห้าแล้วก็ตั้งใจทำแต่ความดีถึงเจ้าจะเคยผิดศีลมาแล้วข้อที่3อะไรก็แล้วแต่ก็จงให้ลืมมันไปเสียนับตั้งแต่บัดนี้จงตั้งหน้าตั้งตาอย่าผิดศีลข้อที่3อีกแล้วก็ทำแต่ความดีต่อไปเรื่อยๆเมื่อเจ้าหมดอายุขัยลงเจ้าจะจดจำมันเป็นจิตสุดท้ายก่อนตายถ้าเกิดว่าก่อนตายถ้าเจ้าสามารถที่จะระลึกถึงคุณงามความดีก่อนตายได้เจ้าจะได้ไปสวรรค์แต่ถ้าเจ้าระลึกไม่ได้เจ้าไประลึกถึงความชั่วเจ้าก็ต้องไปนรกถ้าเจ้าไม่เชื่อเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์ก็สุดแล้วแต่ตัวของเจ้านั่นก็คือกรรมของเจ้าหนานักเจ้าถึงไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่วันนี้มาเตือนแล้วก็คือถ้าจะทำตามหรือไม่ทำตาม